วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีเลยเนาะ เอ้ยหยุดเลยนายจะทำอะไรของนายไม่ทราบฮะ
ฉันขอยืมหมวกนายไปใส่หน่อยได้ไหม
ต้องขอโทษด้วยนะแต่นายจะเอาหมวกของฉันไปไม่ได้หรอกนะแล้วก็นายจะเอาหมวกของอื่นไปใส่ไม่ได้หรอกนะถ้างั้นเอาหมวกของที่ไม่ใช่ของฉันน่ะไปใส่ก่อนนะ
ไม่เอา
ฮึ ฮึ
ฉันขอเป็นรอบสุดท้ายฉันขอหมวกของนายไปใส่นะ
ไม่ เอ้ย ฉันบอกแกว่าให้หยุดไงฮะเจ้าพวกโง่
นี่คุณจะมาทำลายร่างกายเพื่อนของฉันไม่ได้หรอกนะมันเป็นพี่น้องของนายนะเธอจะมาทำลายเพื่อนของฉันได้ไงฮะ นิสัยไม่ดีเลยนะแบบเนี้ย
นายอะกำมือแน่นเกินไปดูสิมือฉันเจ็บเลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวถ้าฉันมีตังค์เมื่อไหร่น่ะฉันจะซื้อหมวกให้นะไม่ต้องห่วงหน้า อย่าไปอย่าไปสนใจกับคาวบอยนะไปกันเถอะ
คนหนึ่งเขาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
นี่ดูนะว่าฉันเนี่ยเริ่มนั้นต้นไม้นี่สวยแค่ไหน
ว้าวสวยไหมขอกินไหม
นี่เป็นไง เฮ้ย อืม
ดีครับโอ้วันนี้คาวบอย
เอ๊ะ เฮ้ย
อืมเดี๋ยวเราไปนะนะจ๊ะ
พอดี
เอ้าพาลูกหลานเนี่ย
อันนี้จะแซลมอนไอศกรีมได้แล้วจ้า
อ้าว
ขอบคุณนะ
โอเล่นนายทำ
เย็นนะ
นี่
ดีมากเลยนะ
แค่แบบไหนนะ
อ๋อคนอื่นเขากำลังทำอย่างอื่นนี่นา
นี่ เอ๊ะ วันดี
เออสวัสดีนาย ว่าแต่นายมาทำอะไรอยู่บนถนนเนี่ยเอามานะ
โอ้ยเออไอไอเอ็งเอ็งไอ ใครโอเค ใครเอาแล้วมันจะเออเออเออ
คุณพระช่วย เออแล้วแกเป็นใครน่ะทำไมหน้าตาแกถึงประหลาด แล้วแกเป็นใคร อาจจำชื่อฉันไม่ได้หรอกฉันคือมิสเตอร์แบ็ค เป็นปีศาจตัวอื่นที่ไม่เหมือนกับปีศาจธรรมดา นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าสงสัยเราจะฝันไปนะ แล้วแก กล้าดียังไงที่ชนรถเนื้อโป้นั่น อย่าเข้ามานะเจ้าพวกโง่ไม่งั้นฉันยิงแกนะ ก็บอกอย่าเข้ามาไง นายมาพูดกับฉันแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนายต้องจะต้องไปอยู่กับฉันเดี๋ยวนี้เลย สุดท้ายนายก็ต้องต้องต้องตายเหมือนกัน ไม่ ไม่ใช่ต้องต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยฮะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยเนี่ยต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะมีคนมาช่วยฉันวะเนี่ยฮะ หึ เสียงใครเคาะประตูเนี่ยฮะ หรือว่าจะไม่มีคน ต้องไปดูดีกว่านะ หืม หืม ใครมันชนรถใส่ฉัน นายใช่ไหม เออเออไม่ วาย อีงานเข้าอื้อเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยปล่อยนะเอ้ย ไอ้ เอ้ย ไปให้พ้นซะอี อย่าให้ฉันรู้นะว่าแก เข้ามาบุก บ้านคนอื่นเอ้ย เอาของมากันไปก่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย รูปใครอะฮะ โอ้ยรูปโง่ๆอะไรเนี่ย เฮ้ย ไป เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย ไป คนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย หรือว่า นี่
เฮ้ยแล้วซาก
โอ้
อืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วปีศาจไปไหนแล้วเนี่ยหรือว่ามันจะหายไปแล้ว อ้าว หืม เฮ้ย ใครทำกระจกแตกนะฮะ หืม นั่นแกเลยฮะจะสัตว์ เฮ้เฮ้เฮ้หวัดดีนาย ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ แล้วนายมาตอนไหนเนี่ยเขาเจ้าบ้าเฮ้ย ก็ฉันมาตอนนายไม่อยู่นี่แหละ แล้วนายอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฮะ ตั้งแต่ตอนไหนไม่อยู่นี่ไง ตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ยนะ ก็แล้วไปซะ แล้วเธอรู้ไหม ไอ้มีพวกเนี้ย แต่ว้าว แล้วทำไมนี่ ถึงเกิดขึ้นเร็วร้ายขนาดเนี้ยแต่ต้องไม่เป็นไรเพราะว่าฉันมีปืนนะแล้วแก อืม เออ เอา ก็ปืนแกอยู่นี่ไงจ๊ะ ฮ่าฮ่า โอ้งับ ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมปืนของฉันมันอยู่กับตัวของนายนะฮะ ก็ฉันขโมยปืนของนายเป็นตั้งแต่แรกแล้วไงเนี่ยฮะเจ้าคาวบอย แล้วตอนแรกนายจะขโมยปืนของฉันเป็นได้ยังไงฮะก็ตอนแรกฉันฉันถือปืนอยู่เว้ย เอาล่ะ เรามาเริ่มตอนนี้กันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวนะนายจะเริ่มตอนนี้เลยเหรอเนี่ยฮะนายจะเอาปืนของฉันยิงใส่ฉันเลยเหรอเนี่ยฮะ bye bye นะเจ้าพวกซื่อบื้อ อี ฮะ อ้าวเฮ้ย ทำไมรู้สึกไม่เจ็บปวดเลย ไม่เจ็บได้ไงฮะ เย้ หรือว่าปืนที่นายเอาไปอ่ะกระสุนมันน่าจะเสียแล้วมั้ง ถ้ากระสุนปืนยิงไม่ออกฉันก็ใช้มีดแทนแล้วกันนะ โอ้ยนี่เด็ เออเออ เฮ้หวัดดี อืม เดี๋ยวก่อนสินายจะทำอะไรกับฉันไม่ดีไม่ได้นะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอี ฉันคิดว่านะนายได้ปลอมตัวมาใช่ไหมเนี่ยฮะเจ้าพวกบ้า เอาปืนของฉันมานี่เลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยฮะเจ้าเวนดาอุปา ก็ฉันต่อสู้กับคนนั้นไม่เก่งเลยอ่ะ โธ่ฟอนด้านายต้องจำไว้นะ ถ้าพวกเขาเข้ามาใกล้นาย นายก็ทำตามสัญญาที่เราตกลงกันไว้ นี่แกจะบ้าเหรอเนี่ยฮะเจ้าคาวบอยฉันไม่ได้ปลอมตัวมาเว้ย โอ้ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย เราต้อง เราต้องไม่เป็นอะไรกับเขาเจ้าบ้านไม่ได้ ความกล้าหาญ อยู่ในตัวของฉัน ถึงเวลาฆ่าตอนนี้แล้ว อีเอ้ย ยา ว้าย เอ้ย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 ทุย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิ เจ้าคาวบอยอย่าเพิ่งยิงนะ ฉันขอโทษ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ ใครอ่ะ หืม ต้องขอขอบคุณที่นายเอาปืนของนายมาให้ฉันนะ แต่ว่าฉันไม่ได้จะช่วยของนายนะ แต่ว่าฉันน่ะ ฆ่าแกแล้วกัน แกมันผิวปากเนี่ยฮะ หุบปาก